สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ขออนุญาต เอาอุปกรณ์ออกก่อนนะคะ วันนี้เป็นคลิป ที่ร้านนะคะ จะมาแนะนำนะคะ พูดคุยนะคะ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะ โอ้ยร้อนหัว เหงื่อซกหมดเลย วันนี้นี่อากาศร้อนมากนะคะ ช่วงนี้คอฟูร้อนมาก เข้าไป 35ถึง38 เกือบ 40 องศาแล้วนะคะ วันนี้ทำคลิปที่ร้านนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนจากรถนะคะ รถ บ้างนะคะ เพราะว่าร้านอยู่ติด ถนนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ อยู่ที่ร้านแล้วก็ว่างพอดีก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ อันนี้นะคะ เป็น หน้ากากนะคะ ขออนุญาตเก็บก่อน ซื้อมาดามดอยซื้อที่ห้างจัมโบ้นะคะ ที่กรีซชื่อว่าห้างจัมโบ้นะคะ ตกอันละ2ยูโร99 เซนต์นะคะ เขาก็จะแยกส่วนมานะคะ แยกส่วนมาก็จะมีพลาสติกอย่างนี้นะคะ แล้วก็พลาสติกใสนะคะ เราก็เอามาใส่ตาม รูเนี้ยค่ะ รูนี้นะคะ แล้วก็มันจะมี2ด้านนะคะ อันนี้นะคะ เราต้องสอดเข้าไปก่อน แล้วเสร็จแล้วก็ดันลงไปรูนี้นะคะ ไม่งั้นเวลาเราใส่เนี่ย มันจะหลุดออกอยู่เรื่อยเลยนะคะ นอกจาก มาดามดอยมีอันนี้นะคะ แล้วก็ หน้ากากอนามัยนะคะ ที่ใช้แล้วนะคะ ก็ที่ร้านนะคะ เวลา เราหยิบจับอะไรแล้ว นอกจากเสียงดังของรถแล้วนะคะ ก็ยังต้องคอยเช็คกล้องวงจรปิดนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะมีของข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีขโมยนะคะ ขโมยคือใครมาจากไหนนะคะ ก็นักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ เดินเดินมาค่ะหยิบแล้วก็วิ่งไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำคลิปที่ร้านเนี่ย มาดามดอยจะต้องเช็คกล้องด้วยนะคะ กล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ของที่นี่นะคะ ซื้อได้หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาจะจำกัดให้ซื้อคนละ2ขวดนะคะ นี่ก็ 93 องศา มาดามดอยไม่รู้ว่า มันเทียบเป็นยังไงกับของบ้านเรานะคะ แต่ก็มีอันนี้นะคะ ราคาก็ตกอยู่ประมาณ ยูโรกว่าๆค่ะ ก็ใช้อันนี้หลังจาก สมมติว่ามีลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ ก็ มาดามดอยก็จะหยอด โอ้ยังไม่ได้เปิด ไม่เป็นไร แล้วก็ถูๆมือนะคะ แล้วก็ใส่ ขวดนะคะ สเปรย์พกติดตัวไปด้วยนะคะ ก็มีอันนี้ ขออนุญาตเก็บเช่นกัน แล้วก็อันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ อันนี้เจลตกอยู่ 5 ยูโรนะคะ ก็ตกประมาณ 175 บาทของบ้านเรานะคะ ตอนที่ก่อนที่จะมานะคะ แล้วก็โดนยกเลิกตั๋วไปซื้อที่ หัวหินนะคะ ร้านขายยาขวดนิดเดียวค่ะ 50 ml นะคะ ไว้พกขึ้นเครื่องนะคะ 80 บาท อันนี้ดูสิคะ 175 บาทของที่นี่นะคะ ใหญ่มาก ขออนุญาตเก็บอุปกรณ์อีกทีนะคะ เก็บเยอะจังเลย เก็บตลอด นี่นะคะ ช่วงนี้ก็ จะอยู่แบบนี้นะคะ ทำไมต้องมีเหรอคะ เพราะว่าทำไมต้องขนาดนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าทำงานกับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ที่กรีซนะคะ เขามีกฎหมายด้วยนะคะว่าเราต้องใส่อุปกรณ์พวกนี้นะคะ คือลูกค้านักท่องเที่ยวจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ วิจารณญาณของลูกค้านะคะ ความพึงพอใจของลูกค้านักท่องเที่ยวนะคะ แต่เรานะคะ เราที่อยู่ที่ร้านนะคะ เราทำงานที่ร้านเราต้องใส่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีสิ่งพวกนี้อยู่ที่ร้านนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใส่นะคะ เขาตรวจเจอนะคะ ปรับ 150 ยูโรนะคะ คูณ 35 บาทเข้าไปนะคะ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่คิดดูแล้วกันนะคะ ขายของก็ได้น้อยนะคะ ไม่ได้นะคะ ถึงได้ก็ได้น้อย แล้วต้องมานั่งเสียค่าปรับอีก ทุกคนคิดเอาแล้วกันนะคะ เลือกเอานะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าช่วงไม่มีคนเราก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าพอมีคนเข้ามาปุ๊บเราก็ใส่นะคะ ถ้า คนกันเองหรือคนรู้จักเนี่ย มาดามดอยจะใส่แต่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีคนไม่รู้จักปุ๊บนะคะ คนที่เราไม่รู้จัก ก็จะใส่หน้ากากพ่วงไปด้วยนะคะ ก็คือ double นะคะ double security สำหรับตัวเราเองนะคะ เมื่อวานมีลูกค้าประมาณ 3 คนนะคะ เข้ามาติดกันเลยนะคะ ก็ใส่ประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ ปรากฏว่าถอดออกมานะคะ ตรงนี้แดงหมดเลยนะคะ เข้าใจหัวอกบุคลากรทางการแพทย์นะคะ โรงพยาบาลนะคะ ที่เขาต้อง ใส่ตลอดนะคะ เข้าใจเลยนะคะ วันนี้เข้าใจหัวอกเลยนะคะว่า เจ็บแล้วก็ อะไรยังไงนะคะ แต่ว่ามันก็เพื่อป้องกันตัวเองนะ เราก็ต้องใส่นะคะ ช่วงนี้ เขาก็เปิดประเทศนะคะ ให้เข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ปะปายนะคะ ถือว่าไม่เยอะเงียบเหงาเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารแถบนี้นะคะ ขนาดเจ้าใหญ่ๆคนแบบ ที่แบบว่าคนเคยต่อคิวนะคะ แบบ รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงตอนนี้นะคะ ไม่เปิดนะคะ บางเจ้าก็เปิด เปิดก็มีอยู่ 2-3 โต๊ะนะคะ ก็ ผลกระทบไปทั่วหมดค่ะนะคะ มีผลกระทบนะคะ เป็นเหมือนกันหมดนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเดินมาจุดหนึ่งนะคะ เรามายืนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ข้างหลังเราอ่ะเป็นไฟนะคะ ที่มันไหม้ตามหลังเรามาแล้ว แล้วก็ข้างหน้าเราอ่ะเป็นเหวค่ะ เราจะเลือกที่จะโดดเหว หรือว่าเราจะเลือกให้ไฟไหม้ตัวเรานะคะ ก็เหมือนกับว่า เราจะปิดร้านไม่เปิดขายของ แต่เราต้องรับภาระค่าเช่าค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีรายได้ หรือว่าเราจะยอมเปิดร้านเผื่อที่เราจะมีรายได้บ้างนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็เลือกเอานะคะ ส่วนตัวก็เลือกที่จะกระโดดเหวนะคะ เผื่อจะรอดนะคะ แล้วก็คือเลือกเปิดร้านนะคะ แต่เราก็ต้อง ป้องกันตัวเองนะคะ ปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ให้มันผ่านปีนี้ไปค่ะ แล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่เราก็ค่อยมาดูอีกทีนะคะ เชื่อว่า ถ้าเราดูแลตัวเองดีปุ๊บเนี่ยนะคะ แล้วก็ อนาคตเราก็ยังสามารถที่จะทำเงินได้อีกถึงจะไม่มาก แต่ว่า ยังไงมาดามดอยคิดว่าการที่เรามีพลังบวกอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ก็มาคลิปสั้นๆ มาแนะนำนะคะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าช่วงนี้ที่ร้านเป็นยังไงนะคะ เงียบค่ะ เงียบทั้งวันเลยนะคะ วันนี้เงียบทั้งวัน มีเมื่อวานมีลูกค้า3รายนะคะ ช่วงนี้ก็เงียบทั้งวันนะคะ แล้วก็ ก็เนี่ยค่ะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อ สะใภ้กรีกนะคะ หรือว่าใครทางยุโรปนะคะ ต้องทำงานกับพบปะกับคนมากมายนะคะ ก็ มีวิธีไหนใช้วิธีไหนที่ป้องกันตัวเองนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ส่วนวันนี้คลิปนี้นะคะ มาดามดอยขอลาไปก่อนเพราะว่าฮ้อนขนาด วันนี้ร้อนมาก ร้อนจริงๆ แล้วก็ นะคะ ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีเจ้า